สวัสดีครับ ท่านกับผมครูป้อม ชาสงวนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนดีดพิณนะครับ ในชุดลายเต้ยพม่านะครับเนาะ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ จะมาสอนในสไตล์แบบ บ้านๆที่เก่านะครับเนาะสำหรับผมครูป้อม ชาสงวนนะครับวันนี้ก็ ขั้นตอนการ เรียนดีดพิณกับผมก็เริ่มตั้งแต่ท่องโน้ตนะครับไล่เสียงพิณที่คอพิณแล้วก็เล่นเป็นเพลงบนตัวพิณได้เลยนะครับเนาะ ครับก็อันดับแรกนะครับผม ก็จะพาท่องโน้ตนะครับ อ่ะมาดูโน้ตกันก่อนนะครับ ลายมือบนกระดาษอาจจะบ่สวยบ่งามนะครับเนาะ อาจจะพอเบิ่งออกอยู่เนาะครับ ครับผมลายเต้ยพม่านะครับก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บรรทัดกับท่อนจบนะครับเนาะ ก็ก็ถือว่าบ่ยาวครับก็ถือว่า ใช้เวลาบ่นานในการจำโน้ตนะครับ โน้ตนะครับก็จะมีอยู่สองรูปแบบเหมือนเดิมนะครับมีโน้ตที่มีตัวที่มีจุดบนหัวนะครับกับโน้ตตัวที่ไม่มีจุดบนหัวนะครับผม ตัวที่มีจุดสีแดงบนหัวนะครับก็คือเราจะเล่นอยู่ที่สายหนึ่งนะครับสายข้างล่างสุดนะครับเนาะ ส่วนโน้ตตัวที่ไม่มีจุดบนหัวนะครับเดี๋ยวพวกนี้พวกนี้ ก็จะเล่นอยู่ที่สายสองสายกลางแล้วก็สายบนสุดนะครับส่วนมากสายบนก็จะมีอยู่แค่เสียงมีใหญ่แล้วก็เสียงซอนในที่นี้ น่าจะมีแค่เสียง ซอนนะครับเสียงซอนอยู่ที่ตรงนี้นี่ครับ น่าจะสายบนสุดนอกนั้นที่เหลือก็จะเป็นสายกลางนะครับ ส่วนที่มีจุดทั้งหมดก็จะเป็น สายล่างสุดคือสายที่หนึ่งนะครับเนาะอ่ะครับก่อนอื่นมาดูบรรทัดที่หนึ่งครับ ลาทีลาทีลาซอนลาซอนโดลาซอนโดเรมี ครับผมนี่คือบรรทัดที่หนึ่งนะครับผมลาทีลาทีลาซอนลาซอนโดลาซอนโดเรมี ครับต่อไปบรรทัดที่สองครับผม มีมีลาซอนมีเลโดเลลาโดเลมีเลโด มีมีลาซอนมีเลโดเลลาโดเลมีเลโด ครับผม บรรทัดที่สามครับผมลาโด เลมีซอนลาซอนมีซอนเลเลเล อีกรอบครับลาโด ลาโด เลมีซอนลาซอนมีซอนเลเลเล ครับต่อไปบรรทัดที่สี่ครับผม ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา อีกรอบครับผมลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา บรรทัดที่ห้าครับผมบรรทัดที่ห้านะครับจะโน้ตเดียวกับ บรรทัดที่สี่นะครับบางคนก็จะเล่น โน้ตที่สายบนเหมือนกันบางคนก็จะเล่นที่สายล่างครับสายที่มีจุดบนหัวนะครับหรือเราจะเล่นที่สายบนเหมือนกันเลยก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบนะครับเนาะแต่ทีนี้ผมใช้เป็นโน้ตตัวที่มีจุดบนหัวเป็นสายล่างนะครับจะเป็นลาที โทษทีครับผม ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลาต่อต้องจบครับผมลาซอนลาทีเลโดที ลา ครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับโน้ตเราจะท่อง ทั้งหมดเลยนะครับแล้วต่อกันยาวเลยนะครับผมมาท่องไปพร้อมๆกันครับผม ลาทีลาทีลาซอนลาซอนโดลาซอนโดเรมี มีมีลาซอนมีเลโดเลลาโดเลมีเลโด ลาโด เรมีซอนลาซอนมีซอนเลเลเล ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลาลาซอนลาทีเลโดที ลา ครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับหมด ต่อไปนะครับจะดีดใส่พิณนะครับผม ครับผมต่อไปจะดูที่คอพิณนะครับผม อ่านะครับ เริ่มที่ลาทีลาทีลาซอนลาซอนโดลาซอนโดเรมีนะครับ อ่าอีกรอบครับผม ลาทีลาทีลาซอนลาซอนโดลาซอนโดเรมี ครับ ต่อไปท่อนที่สองครับผม มีมีลาซอนมีเลโดเลลาโดเลมีเลโด มีมีคือสายเป่านะครับสายหนึ่ง อ่ะอีกรอบครับผม มีมีลาซอนมีเลโดเลลาโดเลมีเลโด ครับต่อไปบรรทัดที่สามครับผม ลาโด เลมีซอนลาซอนมีซอนเลเลเล อ่ะ ลาโด เลมีซอนลาซอนมีซอนเลเลเล นะครับผมอีกรอบครับผม ลาโด เลมีซอนลาซอนมีซอนเลเลเล อ่าครับ ต่อไปบรรทัดที่ห้าครับผม บรรทัดที่สี่ครับบรรทัดที่สี่ ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา ต่อไปบรรทัดที่ห้าครับผมลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา อีกรอบครับผม ท่อนจบสุดท้ายครับบรรทัดที่หกลาซอนลาทีเลโดทีลา อีกรอบครับ ลาซอนลาทีเลโดที ลา อ่าครับผมแล้วจะดีด ทั้งหมดเลยนะครับต่อกันเลยนะครับต่อไปนะครับผมอ่ะมาดูครับผม ลาทีลาทีลาซอนลาซอนโดลาซอนโดเรมี มีมีลาซอนมีเลโดเลลาโดเลมีเลโด ลาโด เรมีซอนลาซอนมีซอนเลเลเล ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลาลาซอนลาทีเลโดที ลา ครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับมาลองฟังอีกเทื่อนึงครับผม เดี๋ยวข้างนี้จะดีดแบบพอท่องโน้ตนะครับดีดไปเลย ครับผมจบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับ ลายเต้ยพม่านะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมครูป้อมชาสงวนก็ สอนดีดพิณลายเต้ยพม่าก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะสำหรับมื้อหน้าค่อยมาพบพ้อกันใหม่ในชุดลายต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมครูป้อมชาสงวนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ